นำมาใช้ให้มันถูกกาลเทศะเอลซ่าคิดว่านะ อืม ทำไมหน้าสดเอลซ่าสวยจังก็ฟิลเตอร์ด้วยนะคะทุกคน เอลซ่าวันนี้วันเกิดเขา Happy Birthday นะคะ ขอให้ มีความสุขมากๆ ขอให้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขที่สุดและเป็นที่รักของทุกคน ขอให้ ขอให้ใช้ชีวิตได้ตามอย่างที่ตัวเอง วาดไว้นะคะ รักเธอเชื่อมั่นในเอลซ่าใครไม่เลิศก็เชิดใส่ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ซิน support ตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ รักเอลซ่าขอบคุณมากทุกคน คืออยากออกมาพูดเฉยๆแหละ แล้วก็ พี่สาวมาทำให้อยากรู้แล้วก็จากไป อืม ไม่หรอกคือ ทีมอะทีมเอลซ่าจะสอนเอลซ่ามาแบบนี้ คือ ถ้าใครเขาติชม ก็รับฟัง แล้วก็ต้องทำตัวน่ารัก รับฟังเพราะว่าเราในฐานะของความเป็นเด็ก แต่เอลซ่าอยาก ให้ ทุกคนรับรู้ว่านางงามเนี่ย ในเมื่อเข้ามาสู่การแข่งขันแล้วอะจิตใจเขาจะบอบบางนะ ถ้าไม่เข้มแข็งจริงๆมันก็คือจะแบบ ก็ก็คือจะต้องมี drop กันไปบ้างอะไรตรงเนี้ยเอลซ่าน่ะรับได้อยู่แล้วซ่ารับได้อยู่แล้ว ถ้าเขากล้าที่จะมาสอนเอลซ่า รับได้ไหมถ้าโดนเอลซ่าสอนกลับเพราะเอลซ่าคิดว่าเอลซ่าน่ะอายุแค่ยี่สิบเอ็ดก็จริงแต่ เอลซ่าก็ทำงานกับผู้ใหญ่มาเยอะเหมือนกัน อืม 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 ก็ขอบคุณมากนะคะที่ สอนที่แนะนำเรา ท้ายที่สุดแล้วเอลซ่าก็จะ ใช้ทักษะของตัวเองนั่นแหละใช้ ความเป็นตัวเองนั่นแหละที่จะ ที่จะเขาเรียกว่าอะไรนำเอาไปมัดใจความเป็นแกรนเนาะเอาไปใช้ในเวทีแกรน เพราะ ที่ทุกคนรู้จักเอลซ่าได้มาถึงทุกวันเนี้ย ที่ทุกคนให้พื้น